แนะนำ LUNA Classic ก่อนลงทุนนะครับว่าเป็นเหรียญที่อนาคตไกล หรือว่าเป็นแค่ป๊อกเก้าสองเด้ง หรือแค่เล่นในบอทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องของ LUNA Classic ด้วยกัน วันนี้เรามาทำคอนเทนต์แนะนำเบื้องต้นคร่าวๆนะครับว่าคุณจะลงทุนใน LUNA Classic เนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณลงทุนไป ใช้เงินของคุณ ใช้แรงของคุณในการทำงาน และเอาเงินมาลงเนี่ย LUNA Classic ตกลงแล้วเป็นเหรียญแค่ป๊อกเก้าสองเด้ง หรือเป็นเหรียญอยู่ในบ่อน หรือเป็นเหรียญที่มีอนาคตไกลนะครับ วันนี้เราก็จะมาแยกกันทั้งสองประเด็นด้วยกันนะครับ เอาเท้าความก่อนนะครับ LUNA Classic กำเนิดขึ้นมายังไงนะครับ จริงๆมันก็คือ Luna เดิมนะครับ ตัวก่อนที่จะทำการล่มสลายไปนะครับ ผมไม่ขอเท้าความตรงนั้นนะ ในการล่มสลายว่าเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่ามันล่มสลายนะครับ จนทำให้ไอการติดลบเนี่ยนะครับ หรือว่าราคาเนี่ยร่วงลงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ หมายถึงว่าจากประมาณร้อยกว่าดอลลาร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ ลงเหลือศูนย์เลยนะครับ และเขาก็เลยมีการปรับปรุงนะครับ แล้วก็พยายามที่จะฟื้นเหรียญขึ้นมานะครับ และคนที่เป็นคนฟื้นเหรียญจริงๆเนี่ย ก็น่าจะเป็น CZ นะครับ ร่วมกับทาง Terraform Lab นะครับ ที่จะทำการปลุกชีพเหรียญนี้ใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากการล่มสลายนะครับของ Terra หรือ LUNA Classic นะครับ หลายคนก็รู้สึกงุนงงเนาะ รู้สึกว่า เฮ้ย ตกลงแล้วอ่ะ เหรียญเนี้ยที่เคยลงทุนและมั่นใจไปว่ามันเป็นเหรียญที่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเหรียญ DeFi ที่ดีติดท็อป สิบ ของโลกเลยนะครับ แล้วปัญหาคือการล่มสลายไปเนี่ย มันจะควรจะลงทุนหรือเปล่านะครับ หรือว่าคุณหวังว่ามันจะเป็นแค่เหรียญมีมธรรมดานะครับ เหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะอุปทานนะครับ มันก็เลยมีการเพิ่มจำนวนเหรียญเนี่ยที่เป็นเหรียญเนี่ยจำนวนมากนะครับ จากเดิมมีแค่ประมาณหมื่นล้านเหรียญนะครับ ตัวที่เป็น Luna เดิมนะ ส่วน LUNA Classic นะครับ พอมีการตั้งต้นโปรเจกต์กับเหรียญใหม่เนี่ย ก็จะมีประมาณ หกจุดเก้า ล้านล้านนะครับ ประมาณ หก กว่าล้านล้านนะครับ ในในอุปทานเดิมตั้งแต่แรกนะครับ และ LUNA Classic ก็มีการ อ่าเผาเหรียญนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ตามมานะครับ ในการเสนอของชุมชนนะว่าเอ้ย Luna Classic ควรจะมีการเผาเหรียญนะครับทำให้ Luna Classic เนี่ยเหลือแค่ประมาณ หกจุดห้า ล้านล้านนะครับ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นกันว่าเฮ้ย ตอนนั้นน่ะนะครับ เราเห็นแล้วว่า Luna Classic เนี่ย มันอยู่ได้แค่ราคาหนึ่งนะครับ ถ้า Luna Classic มีการเผาที่เยอะขึ้น มันน่าจะเป็นเหมือนเหรียญอื่น อย่างเหรียญชิบะ อย่างเหรียญ Ethereum อย่างเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ ยิ่งเผาราคายิ่งขึ้นนะครับทำให้ชุมชนเนี่ยเริ่มมีความสนใจในเรื่องของการเผานะครับ เพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ย Luna Classic ถูกวางไว้ว่าเหรียญตัวนี้มันจะกลับเป็นเหรียญ Altcoin นะครับ เป็นเหรียญ Altcoin คืออุปทานจะกลับไปประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญ นะครับ ถ้าทำได้นะ แล้วก็ผลสำเร็จก็คือมันกะจะกลับขึ้นไปที่ราคาเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ นะครับ คนทุกคนก็ไม่ได้สนใจนะครับว่า Luna Classic จะไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์หรือเปล่า หรือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์อย่างที่เคยไปได้หรือเปล่า คนสนใจแค่ว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ผมก็จะขายแล้วนะครับ หรือ หนึ่ง ดอลลาร์ผมก็จะขายแล้วนะครับ เห็นไหมหนึ่งบาทผมก็จะขายแล้วนะครับ ก็ทุกคนตั้งเป้านะครับว่า Luna Classic เนี่ยพอมันโตไประดับหนึ่งเขาก็จะขาย เป็นในฐานะ อุปทานแบบเหรียญมีม นะครับทำให้เกิดคำศัพท์อันนี้ขึ้นมาคือทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยเหรียญตัวนี้มันมันต้องเป็นเหรียญแบบเหมือนเป็นเหมือนเหรียญมีมโดยแท้นะ อย่างชิบะอินุอย่างดอชคอยนะครับ มีการปรับลดอุปทานและมีการขยับราคาตั้งเป้า แบบเหรียญมีมคือหนึ่งดอลลาร์นะครับ แต่เหรียญนี้นะครับต้องย้ำเลยว่า มันฟื้นคืนชีพมาเป้าหมายจริงๆของมัน Do Kwon พูดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว และทาง หลายคนทั้ง CZ ก็พูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าเหรียญเนี้ยมันจะเป็นเหรียญที่ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆนะครับ และเป้าหมายของมัน คือเป็นเหรียญ Altcoin เราจะว่ามันไปถึงเท่าไหร่ก็ว่ากันนะครับ แต่ราคา มันจะเหนือกว่าเหรียญมีมแน่นอนนะครับดังนั้นทุกคนก็หวังนะครับว่าเผาเผาเผา แล้วราคามันจะไปใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ทุกคนเข้าใจผิดนะครับ ว่าเฮ้ยมันไปได้แค่หนึ่งดอลลาร์ฉันก็รวยฉันก็พอใจนะครับ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นสิ Luna Classic นะครับ มันโดนวางไว้ตั้งแต่แรกว่ามันเป็นเหรียญ Altcoin นะครับ ฉะนั้นเหรียญ Altcoin นะครับ กับอุปทานที่ที่มากอยู่เนี่ย มันก็ต้องผ่านหลายกระบวนการนะครับ ราคามันถึงจะส่งไปด้วย สังเกตเลยนะครับว่า Luna Classic วางแผนไว้แล้วว่า หนึ่ง นะครับ คือเรื่องของโปรเจกต์ นะครับ มันจะมีโปรเจกต์อย่างแรกที่ฟื้นมาก่อนคือ DApp นะครับ แล้วก็ทาง Terra Swap นะครับ ทุกอย่างนะครับจะเป็นโปรเจกต์ที่ฟื้นและตั้งต้นคือ DApp พวก เอ็น เอฟ ที GameFi Metaverse เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่หลังนะครับ หลังจากนี้ต่อไปนะครับที่ราคาของ Luna Classic จะมีการขึ้นใหญ่และเกิดการ REPEG เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันมี step ของมันนะครับ พัฒนาจากเหรียญที่ทุกคนเรียกว่าเป็นเหรียญบ่อน มันกลับกลายเป็นเหรียญ altcoin นะครับ ฉะนั้นการลงทุนในตอนแรกหลายหลายที่นะครับ บอกมันถ้าเกิดคุณลงทุนคุณหวังจะรวยกับมันอ่ะ คุณต้องคิดว่ามันต้องเป็นเหรียญบ่อนแน่นอนนะครับ ในตอนนั้นอ่ะเราข้อมูลยังไม่เยอะ แล้วเรายังไม่ค่อยเชื่อนะครับ ทาง Terraform Labs เท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงนั้นอ่ะ Terraform Labs ไม่ค่อยคุยกับทางชุมชนเท่าไหร่นะครับ ทำให้เหรียญนี้ต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีนะครับ เพราะว่าทาง CZ เนี่ยได้ซื้อเขาเรียกว่า อ่ากิจการบางส่วนนะครับ หรือเป็นผู้ถือหุ้นคนหนึ่งของ Terra ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า CZ ได้ซื้อทั้งอุปทานส่วนใหญ่ของเหรียญ Luna Classic มา รวมถึงบางข่าวนะครับ ว่าเขามีการซื้อกิจการบางอย่างก็คือเรื่องของคนนะครับ วิศวกรต่างๆของ Terra มานะครับ เพื่อมาพัฒนาปรับปรุง DApp ของตัวเองนะครับ นั่นก็คือ บี เอ็น บี แหละในอนาคต แต่อาจจะมีการปรับปรุงเพื่อช่วยตัวของ Terra ก็เป็นไปได้กันนะ เพราะว่าเขามีวิศวกรของ Terra เป็นที่เรียบร้อยนะครับนั้น Terra เนี่ยตอนล่มสลายเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยแตกออกเป็นหลายส่วนเลยนะครับทำให้เขาเหมือนก็ต้องขายบริษัทของเขา ขายการการจัดการนะครับ การตัดสินใจบางอย่าง เหมือนกับขายให้กับนักลงทุนบางกลุ่มอย่าง Binance หรือ CZ ไป CZ ก็เลยซื้ออุปทานมาเยอะนะครับ แล้วก็คงจะมีทีมวิศวกรอีกหน่อยเนี่ย น่าจะมีการพัฒนา Luna Classic มากขึ้น เอาแหละนะครับ มันมีโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ตอนนี้มีทั้งเรื่องของการเผาไปแล้วนะครับ ตัวนี้ทุกคนก็ลุ้น แต่ส่วนใหญ่อะเรื่องของการเผามันใช้เวลานาน ผมไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการ swap นะครับ ที่จะเกิดขึ้นคือ Luna Classic จะมีการ swap นะครับดังนั้นการ swap เนี่ยจะช่วยทำให้อุปทานหมุนเวียนเนี่ยมันลดลงนะครับ แล้วเขาก็ตั้งเป้าว่าอุปทานหมุนเวียนในรอบนี้จะเหลือประมาณ สี่แสน ล้านนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะนะครับ ที่จะราคา หนึ่ง บาทขึ้นไป ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ มีเรื่องของการเผาโปรเจกต์ DApp เราพูดไปแล้วนะครับ ฉะนั้น Luna Classic พูดโดยทั่วไปคือมันเป็นเหรียญที่ฟื้นคืนชีพนะครับ ที่ค่ามันเคยเหลือศูนย์ และมันมีการปรับกลยุทธ์นะครับ คือมีการขายหุ้น ก็คือขายจำนวนเหรียญนะครับ ที่เป็น Luna Classic ที่เป็นฉบับของเหรียญมีม คือมีจำนวนอุปทานเยอะมากๆ คนก็สนใจนะครับ ในระยะแรกว่าซื้อไปแล้วก็ต้องรวยนะครับ แล้วก็คาดหวังว่ามันจะเป็นเหมือนกับบ่อเงินบ่อทองนะครับ ในฉบับของเหรียญมีมเนาะนะครับ คือคุณซื้ออุปซื้อเงินไม่เท่าไหร่เนี่ย คุณได้อุปทานมาเยอะมากๆ ทุกคนคาดหวังอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ย้ำนะว่าการคาดหวังแบบนี้มันก็เป็นแค่การรวยแบบชั่วข้ามวันเครื่องข้ามคืนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าการลงทุนของ Luna Classic มันไม่ใช่ป๊อกเก้าสองเด้ง มันไม่ใช่การพนันนะครับ แต่มันเป็นเหรียญที่มีโปรเจกต์วางไว้ตั้งแต่แรกว่ามันจะฟื้นกลับเป็นเหรียญ altcoin เหมือนเดิม เอานั่งลุ้นด้วยกันนะครับ ว่ามันจะไปไกลเท่าไหร่ มันจะฟื้นเท่าไหร่ ฉะนั้นภาพใน sector แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part วันเนาะนะครับ ภาพตอนนี้มีแค่เผานะครับ stake DApp นะครับ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ GameFi นะครับ พวก partner ต่างๆ มันจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ที่จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วทำให้เหรียญเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาเป็น altcoin ให้ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็นั่งลุ้นด้วยกันว่า Luna Classic เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น และเรื่องสุดท้ายคือการ REPEG ที่จะเกิดขึ้นนะครับ นั้นการ REPEG เนี่ยแต่เดิมของ Luna Classic เนี่ยหรือ Luna ที่เป็นต้นฉบับมันมีการ peg เอาไว้กับ USTC นะครับ นั้นพอเวลา peg เนี่ยนะครับ มันก็ใช้ทาง USTC มันก็ใช้สินทรัพย์ที่เป็นการค้ำประกันก็คือคริปโตนะครับ หลักๆก็คือ Bitcoin ในการค้ำนะครับ แล้วมันก็จะมีเหรียญอื่นอีกนะครับ แต่พอหลังจากการล่มสลายไปนะครับทำให้เหรียญทั้ง USTC กับ Luna Classic แยกออกจากกันนะครับ ฉะนั้นเราก็มาทำคอนเทนต์ไว้ประมาณนี้นะครับ ว่าถ้ามันเกิดการ REPEG เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ราคาของ Luna Classic ไปต่อนั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเราขอปิดไว้ตรง part วันนี้ก่อนนะครับว่า Luna Classic เนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ใช่ป๊อกเก้าสองเด้งนะครับ แต่เป็นเหรียญที่มีโปรเจกต์ในอนาคตแน่นอนนะครับ วางแผนไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลหรือ ห้าสิบ ดอลหรือ ยี่สิบ ดอลก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดู step ดูตามโปรเจกต์ของมันต่อไป อ่ะ ข้อมูลเราให้ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ Luna Classic จะเป็นเหรียญหนึ่งที่ ทำให้คุณนะครับ พบกับความมั่งคั่งจริงๆ ลงทุนกับมันในระยะยาว ศึกษามันให้ดีนะครับ คร่าวๆตอนนี้มีประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะทำคลิป สอง คลิป สาม ในการอัปเดตกันอีกทีนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ Luna Classic นะครับ จะ go to the moon ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็เรามีกลุ่มนะครับ Luna Classic ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า Luna Classic เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่า อ่า User ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin Moon เท่านั้น สอง คือต้องทำ เค วาย ซี Level หนึ่ง สาม ต้องเทรด หนึ่ง ครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน